สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวจะพาเข้าไปเที่ยวอุทยานแจ้ซ้อนนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดลำปาง
ลำปาง
ก็ทริปนี้เราจะแยกเป็น2 EP นะครับ EP 1 เราจะไปแช่น้ำพุร้อนกับกินไข่ต้ม
ใช่
แล้วก็อีก1 EP ก็จะไปชมน้ำตกแจ้ซ้อนครับ
ใช่
ไปครับไปรับชมเส้นทางเข้าสวยๆครับเหลือกี่กิโลนะ
8.1 กิโล
บ้า นี่ครับเคิร์มก็มาถึงด่านตรวจนะครับ ก็ด่านผู้ใหญ่คนละ40
ใช่ครับค่ามอเตอร์ไซค์20 บาท
อ๋อก็เป็น100 บาทพอดีโอเคครับขอบคุณครับครับออกลุยกันต่อครับ
ใช่ครับ
ไปค่ะทุกคนไปเที่ยว ลานน้ำพุร้อน
นี่ครับเราก็มาถึงลานน้ำพุร้อนแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราต้องไปหาไข่ก่อน ไปครับ
หาใคร
หาไข่
หาใคร
สองใบนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวสุกแล้วใช้การไม่ได้
อ๋อ
นี่ครับเราเดินมาถึงร้านค้าสวัสดิการของอุทยานแจ้ซ้อนนะครับ เราจะมาซื้อไข่ครับ นี่ครับตะกร้าเล็กก็20 บาทครับ3ใบครับแล้วก็มี50 บาทแล้วก็มี100ครับนี่ครับ เราตะกร้าเล็กเพาะ3ใบเพาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ ต้องลวกสักประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณ แต่ละบ่ออุณหภูมิไม่เท่ากันนะคะ มันจะมีป้ายบอกอะค่ะ
ครับ ครับผม
บางบ่อก็15บางบ่อก็16 17อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ก็3ใบ20 บาทก็ไม่แพงนะรวมตะกร้าด้วยนะ นี่ครับก็จะมีป้ายบอกนะครับลานน้ำพุร้อนและห้องอาบน้ำแร่นะครับนี่ครับ นี่นะครับก็เข้ามาถึงแล้วครับน้ำแร่มีความร้อนสูงนะครับโปรดใช้ความระมัดระวังนะครับ แล้วก็นี่คือสะพานทางเข้านะครับ เฮ้ยสวยอะ
แกไปดูไอดิ
โอ้โห
ระวังทางลง
นี่ครับแล้วก็นี่คือป้าย จุดไฮไลท์นะครับน้ำพุร้อน นี่ อ๋อเขาจะมีป้ายบอก แช่17 นาทีไข่แดงจะแข็งไข่ละไอ้ไข่ขาวจะเหลว นี่ อ๋อเขามีอุณหภูมิบอกนะ
ขอนะ ดูนะ อุ้ย
ร้อนปะ
ร้อนนี่
อ่างนี้สวยอ่ะ
เดี๋ยวฉันไปเอาไม้มาให้
เออ นี่เลย
นี่
เฮ้ยบ่อนี้เลยแช่บ่อนี้เลย กี่นาทีเนี่ยมีบอกไหม
บ่อนี้
นู่นนู่นนู่นบ่อนู้นบ่อนู้นดีกว่า
บ่อนั้นน่ะ15เอง
เออ15ไง
ไข่แดงจะแข็งไข่ขาวจะเหลว
เออเออนี่เลยบ่อนี้เลย โอ้บ่อนี้สวย บ่อนี้เลย
อ้าวอันนี้นะ
อืม
นะ
นี่บ่อนี้เลย
อ่ะเริ่มนะเอาตรงเขียวมรกตด้วย
วางดีๆ
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวนะทุกคนนะเอารอก่อน เนี่ย
อืมสวยงาม
แล้วเราก็เอาไม้วางไว้เก็บไว้ก่อน จับเวลา
แต่เวลา
17 นาที
15ตรงนี้15นี่ครับระหว่างรอ ลวกไข่ <laughs> ก็มาเดินดูความงดงามครับ
ลวกไข่
เฮ้ยแต่อากาศมันก็สดชื่นเลยนะ
มันเหมือนกับว่าไอน้ำร้อนอะไอร้อนของน้ำอะมันขึ้นมาโดนตัวเราอะมันทำให้เหมือนเราแบบรู้สึกอุ่นๆอะ
มัน อืม เออ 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 โอ้ย
เย็นนิดๆนะเย็นไหม
ไม่ ไม่ ไม่เลยมือกูเนี่ย โอ้โห คนนี้เอาไข่มาต้มเป็นตะกร้าพี่ชื่ออะไรนะครับ
ครับ อนุพงศ์ครับ
นี่อนุพงศ์ครับโอ้นี่มาต้มไข่ให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆจะมาจากระนองนะ
ระยองครับ
ระนองไอ้ระยอง
ครับ
นี่ครับ
เอาไปฝากน้องๆนะครับ
โอ้นี่แผงเนื้อเนี่ย
ครับ สองแผงครับ
2 แผง60 ใบ
ครับ เราใช้ไข่ใบเล็กเป็นคนสั่ง
นี่ครับ นี่คนในพื้นที่บอกว่าถ้าเกิดว่าอุณหภูมินั้นก็สัก13 นาที
ครับ
นี่นะครับ
ที่สภาพอากาศ
ขอบคุณมากครับพี่ยินดีที่ได้พบเจอครับพี่ได้พบเจอกับพี่ ในคนในพื้นที่นะครับโหได้พูดคุยกันสนุกสนานกันไปครับแล้วดูครับ ไอความร้อนขึ้นมานี่สวยงามมากๆครับนี่ครับแล้วดูไข่ลวกของเคลิ้ม3 ใบครับนี่ครบแล้วครับ15 นาทีครับไปเร็วๆเดี๋ยวเกิน
โอเค
เร็วๆเดี๋ยวเกินเดี๋ยว
ป๊อบ
โอ้โห
อุ้ย
พอมันแตกแล้ว
แตก
ฮะ
ไข่แตก
เออ นี่ได้แล้วครับเดี๋ยวไปชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนครับ แล้วก็ ไข่แดงจะแข็งอย่าง ที่เขาล่ำลือมาหรือเปล่าครับไปครับ
ไข่
ทุกคนชิมไข่กัน อุ้ยร้อนอ่ะ อุ้ยลูกนี้แตกเลยครับ ดูไข่ขาวครับ
ไข่ขาวจะเหลวเขาพูด
ไข่ขาวจะเหลว
ไข่แดง เฮ้ยไข่แดงแข็งจริงด้วย
ไข่แดงแข็งจริงด้วยครับครับ
สมความล่ำลือ
ไข่แดงแข็งไข่แดงแข็งนี่ครับไข่แดงแข็งมากครับ
ไข่แดงแข็ง <laughs> ทุกคน
ยังเด็ดเลย
ที่นี่สุดยอด
โอ้สดชื่นมากครับ
ไม่รู้ว่าน้ำแร่เขาดีขนาดนี้ เห็นแล้วอิจฉาแต่เรากินไม่เป็น อุ้ย
นี่ครับเรากินไข่ลวกเสร็จแล้วเราก็จะมาแช่เท้ากันต่อครับ โอ้ลำธารสวยมาก นี่ครับบ่อแช่เท้าครับ เป็นไง อุ่นๆล่ะ
อุ่น
โอ้ย โอ้ย
มันไม่อุ่นเลย
ร้อน ข้างล่างเย็น
เดี๋ยวเองอะแดงแล้วอะ
เออ โอ้โห โอ้โหด้วย แล้วดูครับ โทษนะครับ เท้าแดงเลยครับ <laughs> นี่ครับแช่เท้าเสร็จแล้วก็มาชื่นชมบรรยากาศในอุทยานแจ้ซ้อนนะครับ
โอ้ยอมชมพูเลยอ่ะ
โอ้โหดูครับ ลำธาร สวยงามครับ แล้วก็ด้านนู้นก็เป็นคาเฟ่ในอุทยานครับก็ชื่อว่าร้านกาแฟลับในกลางป่าใหญ่นะครับ ไปครับเดี๋ยวเคลิ้มพาไปดูการบริการอาบน้ำแร่ครับก็เป็นห้องอาบน้ำนะครับ นี่ครับ ก็อาบน้ำแร่ก็ มีคนละ50 บาทครับเด็กก็20 บาทครับ นี่ครับ ก็มีผ้าถุงไว้คอยบริการครับแล้วก็มีผ้าขาวม้าสำหรับผู้ชายนะครับผ้าถุงสำหรับผู้หญิงครับ นี่ครับ แล้วด้านนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะครับห้องอาบน้ำแร่ครับ แล้วก็จุดบริการก็อยู่ด้านนี้ครับ และนี่แหละครับเคิร์มก็พามาลานพุน้ำร้อนแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางนะครับก็มา กินไข่ลวกมาแช่เท้ากับ อุณหภูมิน้ำร้อนที่นี่ครับน้ำร้อนจากธรรมชาติครับ นี่ครับ โหบรรยากาศอย่างได้เลยครับเป็นไงฮะ เต็ม10ให้เท่าไหร่ที่เนี่ย10เลยนะโหจึ้งมากนะ
น้ำร้อนสุดๆ แล้วก็ไข่เด็ด
อร่อย
ลวก
นี่ครับ ลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางครับจึ้งมากครับ
จิ้น
โอเคครับ
แจ่ม
วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ